สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปชมบ้านหรูราคาดีใจกลางเมืองระยอง หมู่บ้าน I-Style เนินพระซอยโชคดี ที่ตั้ง หมู่บ้าน I-Style ซอยโชคดี ตำบลเนินพระ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง รายละเอียด เนื้อที่ หกสิบสามจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยบ้าน หนึ่งร้อยหกสิบหก ตารางเมตร สี่ห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องครัว จอดรถได้สองคัน ติดแอร์สามเครื่อง แท้งเก็บน้ำ หนึ่งพัน ลิตร พร้อมปั๊มน้ำอัตโนมัติ บ้านอยู่ต้นโครงการใกล้ป้อมรปภ บรรยากาศเงียบสงบ ร่มรื่น เป็นธรรมชาติ ไม่มีเสียงรบกวน มีคลับเฮาส์ สระว่ายน้ำ สวนสุขภาพของโครงการ ถนนหน้าบ้านกว้าง สิบ เมตร ระดับความสูงจากน้ำทะเล เจ็ด เมตร สถานที่ใกล้เคียง ห้างแหลมทองระยอง เจ็ดร้อย เมตร เซ็นทรัลระยอง นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด นิคมอุตสาหกรรม อาร์ ไอ แอล การเดินทาง เข้าจากถนนหลักสายสุขุมวิท เจ็ดร้อย เมตร สามารถเดินทางออกไปถนน สี่ศูนย์ศูนย์หก เข้าสู่ถนน สามสิบหก ชลบุรีระยองได้ระยะทางเพียง สามจุดเจ็ด กิโลเมตร ติดต่อขอชมได้ทุกวันและเวลา คุณท็อป ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ หรือ แอดไลน์ที่ แอท ที เอช property investor